เบนพูดเองเลย
สวัสดีครับ ห้อง 409/169 นะครับ
อธิบายว่าไหนใช้ได้
อันนี้สภาพห้องนะครับ อยู่ชั้น 5 ห้อง 169 พูลทิพย์คอนโดนะครับ สภาพห้องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะเดินไปทีละมุมให้ดูแต่ละมุมห้องนะครับ ก็เป็น2ห้องนะครับ แล้วก็ในนี้เป็นห้องนอน1ห้อง มีเครื่องปรับอากาศ แล้วก็มีเตียง2ชั้น เป็นเตียงเหล็กนะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้ตู้หนึ่ง แล้วก็ข้างนอกห้องนี้มีเครื่องปรับอากาศอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้มองออกไปทางข้างหน้าห้องครับ อันนี้เป็นระเบียงครับ ที่นี่อยู่ตรงซอยแจ้งวัฒนะซอย 6 นะครับ ห้องน้ำครับ เป็นห้องโล่ง พอประมาณให้เช่านะครับ ให้เช่าตามสภาพ สนใจติดต่อห้องได้นะครับ สวัสดีครับ